สวัสดีครับ อยู่กับผมเซลล์ต้นที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับ วันนี้นะครับ ลูกค้ามาเบิงรถ L40 ครับ L4018 แล้วก็ L3218 นะครับ วันนี้เซลล์ต้นภาพเบิงสภาพรอบคันนะครับคันนี้นะครับ L4018 SP นะครับผมนะครับ ก็ดูเปรียบเทียบราคานะครับ L40 กับ L32 นะครับ ลูกค้าไหวรุ่นไหนก็ลูกค้าก็จะเลือกเอารุ่นนั้นนะครับ อันนี้ทดลองขับนะครับ เลือกเสร็จแล้วก็จะทดลองขับนะครับ ทดลอง L3218 นะครับนี่ครับ เป็นลาน ของ เหล่าจอมยุทธนะครับ ทดลองขับรถไถคูต้านะครับ มือสองนะครับ นี่ครับลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามรถไถคูต้านะครับ โทร 0610738682 นะครับผม สนใจรุ่นไหนสอบถามรุ่นไหนก็ 0610738682 นะครับผมเซลล์ต้นคูต้าบ้านดุงนะครับนี่ครับ ลูกค้าก็จะทดลองขับนะครับ ทดลองใช้งานนะครับ เกจปรับหน้าดินนะครับ ก็มีลานประลองให้นะครับนี่ครับ ลานทดลองให้นะครับ นี่ครับ ก็ ทดลอง สมรรถภาพนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ยังไม่ปรับสภาพให้นะครับ เสร็จแล้วก็ ลูกค้าชอบนะครับ ปิดการขาย ขอบคุณครับ